อันนี้ของเล่นไหม
ก็ของเล่นไง
อันนี้ของเล่นไหม
ของเล่น
อันนี้ของเล่นไหม
เออ ของเล่นหมดแหละ
ถ้าบูชาพระมา พระไม่เข้าพวกถูกต้อง
ก็ใช่ไงไอ้นี่ก็ไม่เข้าพวก
เข้าพวก อันนี้คือ
มันคือชินจัง
ของเล่นไหม
ของเล่น
เออ
ก็ต้องเอาพามาตั้งไปสวดมนต์ข้างล่างก็ได้
เอาพระมาไม่ได้ มันไม่เข้าพวก
โอ้ยเก็บอะไรมัน โอ้ย
เป็นเรา
ทุกคนได้ยินอะไรไหม
เป็นของเรา ซึ่งเป็นกิเลส ตัณหาและอุปาทาน
อะไรของมันวะ
อกุศลกรรม
อะไรวะเนี่ย
อันจิตของเราสร้างขึ้น พิจารณาให้รอบคอบแล้วจะเห็นต้นเหตุแห่งความทุกข์
อารมณ์ไหนฟังธรรมะวะเนี่ย หรือว่าเหตุเกิดจากการที่มันซื้อของเล่นเยอะเกินไป
อันเกิดจากสังขารที่ปรุงแต่งนี้ ให้ถอยออกมาพิจารณาให้ละเอียดอีกขั้นหนึ่ง แล้วจะเห็นอัตตาที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น
ถึงกับปลง
ในสังขารปรุงแต่งอย่างชัดเจน จะเห็นโทษของการยึดสังขาร
ปลง
รับ
ไอชินีมึงทำอะไรเนี่ยฮะ
ก็ วางอย่างแท้จริง
ทำอะไรทำงาน
ก็รู้ว่าทำงานอารมณ์ไหนมาฟังธรรมะธรรมโมเนี่ย
เป็นของธรรมชาติไม่มีใครบังคับได้
ร้อยวันพันปีไม่เห็นจะฟังไม่เห็นจะสวดมนต์
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
ธรรมะของตถาคตเจ้า
ฉันและบ่าวเธอ
จิตจะพ้นทุกข์ได
จิต้จะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องพิจารณาตัวตัวธรรมดาให้ได้ก่อน
ก็ต้องพิจารณาถึงตัวธรรมดาให้มาก เนื่องด้วยที่ทุกข์อยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะจิตไปฝืนธรรมดา
ใช่
อะไร
อยากให้เป็นไปตามธรรมดา
ทุกคนเนี้ย ที่ซื้อของเล่นมาเยอะๆเนี่ย มันไม่ใช่ตัวหนู มันคือกิเลส
เพราะตัวเธอนะคะเพราะตัวเธอแหละ
ไม่ใช่
เพราะกระเป๋าตังค์หล่อน
ไม่ ไม่ใช่ สิ่ง
ใช่
สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นจากตัวหนู มันเกิดจากกิเลสที่มันทำให้หนูหน้ามืดตามัว
ขอขัดก่อน ไอ้ฟังทำอ่ะ
ทำไม
มันดีแล้ว โอเค
ทำไม
อันนี้ไม่ติด
อืม
แต่ไอเนี่ยมันคืออะไร <laughs> เอามาทำไมมันคงจะปงได้หรอก มันคงจะหายหรอกกิเลสอะ
ก็กูไม่มีพระ
โอ้โห
กูมีแต่ชินจัง ไม่กูทำยังไง กูเอาเงินทั้งหมดที่มี ไปซื้อของเล่นหมดแล้ว กูจะเอาตังค์ที่ไหนไปบูชาพระ
หิ้งข้างล่างก็มีไปนั่งก็ได้ ไปสวดมนต์ก็ได้แล้วเอาชินจังมาทำไม
มันไม่มีพระ
โอ้ยมันไม่ใช่แล้ว <laughs> ไอ้นี่มันจะไม่เกิดกิเลสเยอะขึ้นเลยไอ้เนี่ย มัน
ไม่ใช่ ชินจังตัวเนี้ยมันเป็นตัวข่มกิเลส
มันคือ
เวลาไม่ เวลาหนูเห็นมันใช่ไหม เวลาหนูเห็นพระชินอันเนี้ย หนูจะเกิดความข่มกิเลสว่า เอ้ย หนูจะไม่กล้าซื้อของเล่น
มันคือตัวเกิดกิเล
มันคือตัวข่มกิเลส
ส โอ้ยแม่งมาฟังธรรมะแล้วเอาชินจังมาตั้งนี่ทุกคน ไอ้ฟังอ่ะ เออไม่ว่า โอเคมันดี แต่ไอ้เนี่ยมันไม่ใช่
ก็บอกว่ามันคือตัวข่มกิเลสพี่รู้ไหมสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่หนู หนูโดนกิเลสครอบงำหน้ามือตามัวให้หนูซื้อใหม่ครับ เยอะขนาดนี้ของเล่นเยอะขนาดนี้
โอ้โห แม่งแบบเหมือนแบบอะไรเอ่ยไม่เข้าพวกอะ
เข้าดิ อันนี้ อันนี้ของเล่นไหม
ก็ของเล่นไง
อันนี้ของเล่นไหม
ของเล่น
อันนี้ของเล่นไหม
เออ ของเล่นหมดแหละ
ของเล่นไหมข้างหลัง
ไอ้นี่ก็ของเล่นเนี่ยของเล่นของเล่นโอ้โหนี่แกนู่นน่ะของเล่นนั่นน่ะ
เออ อะถ้าบูชาพระมา พระไม่เข้าพวก ถูกต้อง
ก็ใช่ไงไอ้นี่ก็ไม่เข้าพวก
เข้าพวก อันนี้คือ
มันคือชินจัง
ของเล่นไหม
ของเล่น
เออ
ก็ต้องเอาพามาตั้งไปสวดมนต์ข้างล่างก็ได้
เอาพระมาไม่ได้ มันไม่เข้าพวก
โอ้ยเก็บอะไรมันโอ้ย
มึงจะมาเถียงกูทำไมเนี่ย
อะไรของมันวะ เออ
ชีวิตมึงนี่มันไม่มีธรรมะในใจไงอีเจ๊.